เจ็ด ขั้นตอนสู่อิสรภาพทางการเงิน ขั้นตอนที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่กลับมีเงินเหลือเก็บทุกเดือน ในขณะที่บางคนทำงานหนัก ใช้เงินแทบทุกบาท แต่ยังรู้สึกว่าเงินไม่เคยพอเลยสักที ความแตกต่างอยู่ที่วิธีคิด วางแผน และการจัดการเงินของเขาครับ ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ เจ็ด ขั้นตอนที่ทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ต้องโชว์ใคร ผลลัพธ์จะทำให้ทุกคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเองครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาลองเปลี่ยนวิธีคิด และเริ่มเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินไปพร้อมกันครับ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนและเป็นไปได้ คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเดินสู่ความมั่งคั่ง สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ตั้งเป้าหมายทางการเงินให้ชัดเจนและเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินเพื่อเกษียณ การลงทุนเพื่อสร้างรายได้ หรือแม้แต่การมีเงินสำรองฉุกเฉิน ทุกอย่างเริ่มต้นจากเป้าหมายครับ คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองว่า เป้าหมายของผมคืออะไร และผมสามารถทำได้จริงหรือไม่ เพราะถ้าเป้าหมายยังคลุมเครือ หรือใหญ่เกินไปจนเกินกำลัง เราจะเสียเวลาและกำลังใจไปเปล่าๆ ผมขอแนะนำว่า คุณผู้ฟังครับ ให้ลองแบ่งเป้าหมายใหญ่ ๆ ออกเป็นเฟสย่อยๆ เช่น เป้าหมายเกษียณ หนึ่ง ล้านบาท อาจแบ่งเป็นเป้าหมายรายปี หรือรายเดือน เพื่อให้คุณเห็นความก้าวหน้า และมีกำลังใจในการเดินต่อไปครับ อีกสิ่งสำคัญคือ คุณผู้ฟังครับ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว ให้ระบุจำนวนเงิน และระยะเวลาอย่างชัดเจน เพราะนี่คือแผนที่นำทางชีวิตการเงินของคุณ ไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถลงมือทำจริง แล้ววัดผลได้ คุณผู้ฟังครับ เป้าหมายที่ชัดเจน เท่ากับจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง มันจะช่วยให้ทุกการตัดสินใจเกี่ยวกับเงินง่ายขึ้น ทุกการเก็บ การลงทุนจะมีความหมายและเดินไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างมั่นคง จำไว้เลยครับคุณผู้ฟัง การตั้งเป้าหมายทางการเงินไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่คือการสร้างกรอบชีวิตใหม่ให้ตัวคุณเอง และเมื่อคุณทำได้ คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตการเงินของคุณเปลี่ยนไปจริง ๆ ขั้นตอนที่ สอง ทำบัญชีรายรับ รายจ่าย และวิเคราะห์การใช้เงินของตัวเอง คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่คุณตั้งเป้าหมายทางการเงินชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการรู้ว่า เงินของคุณไปอยู่ที่ไหน หลายคนบอกว่า ฉันรู้ว่าฉันใช้เงินไปกับอะไรบ้างแล้ว แต่ความจริงคุณผู้ฟังครับจำนวนเงินและพฤติกรรมการใช้เงิน มักจะหลุดออกจากความทราบของเราแบบไม่รู้ตัว นี่แหละครับ สาเหตุที่หลายคนรู้สึกว่าเงินไม่พอ แม้จะมีรายได้มาก แต่ก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือใช้แบบอัตโนมัติ หนึ่ง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เท่ากับการรู้จักตัวเองทางการเงิน คุณผู้ฟังครับ การทำบัญชีไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเห็นความจริง เมื่อคุณเขียนรายรับและรายจ่ายออกมาอย่างละเอียด คุณจะรู้ทันทีว่าเงินของคุณหายไปกับอะไรบ้าง อาหารและเครื่องดื่ม ค่าเดินทาง ค่าช้อปปิ้งที่ไม่จำเป็น ค่าออนไลน์และ Subscription ที่คุณอาจลืมไป คุณผู้ฟังครับ พอเห็นตัวเลขแบบนี้ มันจะช่วยให้คุณตัดสินใจใช้เงินอย่างมีสติ และไม่ตกหลุมซ้ำๆกับพฤติกรรมเดิม สอง วิเคราะห์พฤติกรรม เท่ากับค้นหาจุดรั่วของเงิน ขั้นต่อไปคือการวิเคราะห์ คุณผู้ฟังครับ คุณต้องถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ใช้แล้วคุ้มค่า อะไรคือสิ่งที่ใช้แล้วเสียเปล่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขระยะสั้น แต่ส่งผลเสียระยะยาว นี่คือจุดสำคัญ เพราะหลายครั้งเราใช้เงินตามอารมณ์ โดยไม่ทันคิดว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ การวิเคราะห์นี้ไม่ได้ทำเพื่อตัดทุกความสุข แต่ทำเพื่อให้ทุกบาททุกสตางค์มีความหมาย และทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายทางการเงินเร็วขึ้น สาม ทำให้เป็นนิสัย เท่ากับวินัยสร้างความมั่งคั่ง คุณผู้ฟังครับ การทำบัญชีครั้งเดียวไม่พอ นี่ก็ต้องเป็นนิสัย คุณสามารถใช้สมุด บันทึก Excel หรือแอปมือถือที่จะช่วยติดตามรายรับรายจ่ายทุกเดือน ลองทำดูครับ แค่หนึ่งเดือนแรก คุณจะเริ่มเห็นพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองที่ชัดเจน และจะรู้ว่าควรปรับตรงไหน อะไรที่ทำให้เงินหมดไปโดยไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังครับ นี่คือการสร้างความชัดเจนทางการเงิน ซึ่งสำคัญที่สุดในการก้าวสู่ความมั่งคั่ง สี่ การใช้ข้อมูลนี้เพื่อปรับพฤติกรรม เมื่อคุณเห็นข้อมูลจริง คุณสามารถปรับตัวเองได้ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ปรับวิธีใช้เงินให้สอดคล้องกับเป้าหมาย วางแผนการเก็บและลงทุนล่วงหน้า ครูพังครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เงินของคุณไม่หลุดมือไปแบบไร้ทิศทาง และเมื่อทำต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปี คุณจะเริ่มรู้สึกว่าควบคุมชีวิตการเงินของตัวเองได้จริงๆ สรุปขั้นตอนที่สอง คุณผู้ฟังครับ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายและวิเคราะห์เงินของตัวเอง คือการมองชีวิตผ่านเลนส์ของความจริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือการสร้างความเข้าใจและควบคุมชีวิตการเงินของคุณ
เมื่อคุณรู้ว่าทุกบาททุกสตางค์ของคุณไปอยู่ที่ไหน คุณจะสามารถตัดสินใจใช้จ่ายและลงทุนอย่างชาญฉลาดมากขึ้น คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณเริ่มทำขั้นตอนนี้ได้จริง ผมรับรองเลยว่าทุกขั้นตอนต่อไปจะง่ายขึ้น และการเดินสู่อิสรภาพทางการเงินของคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ขั้นตอนที่ สาม ทำงบประมาณรายเดือน และจ่ายตัวเองก่อน คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่คุณรู้แล้วว่า เงินของคุณไปอยู่ที่ไหน และเข้าใจพฤติกรรมการใช้จ่ายของตัวเอง ขั้นตอนต่อไปคือ การวางงบประมาณรายเดือน และสร้างวินัยจ่ายตัวเองก่อน นี่แหละครับ หัวใจของการเงินที่มั่นคง เพราะถ้าคุณยังรอให้เหลือแล้วค่อยออม หรือค่อยเก็บ คุณผู้ฟังครับ มันแทบจะไม่มีวันเหลือเลย หนึ่ง ทำงบประมาณเท่ากับการกำหนดกฎให้เงิน คุณผู้ฟังครับ การทำงบประมาณคือ การบอกเงินของคุณว่า คุณจะไปทางไหน และคุณใช้ได้เท่าไหร่ แบ่งเงินออกเป็นหมวดหมู่ เช่น ค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าขนส่ง ค่าความบันเทิง กำหนดเพดานการใช้จ่ายในแต่ละหมวดหมู่ และที่สำคัญ กำหนดเงินสำหรับออมและลงทุนก่อนใช้จ่ายอื่น เพราะนี่คือหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ทุกบาททุกสตางค์จะเริ่มทำงานเพื่อเป้าหมายของคุณ ไม่ใช่แค่ถูกใช้ไปโดยอารมณ์ สอง จ่ายตัวเองก่อน เท่ากับวินัยของคนรวย คุณผู้ฟังครับ หลายคนคิดว่า ค่อยออมเมื่อเหลือจากการใช้จ่าย แต่ความจริง คนรวยไม่ทำแบบนั้น พวกเขาใช้หลักจ่ายตัวเองก่อน หมายความว่า เมื่อเงินเดือนเข้าบัญชี ให้โอนเงินออมเงินลงทุนออกก่อน จากนั้นค่อยใช้เงินที่เหลือจ่ายค่าใช้จ่ายจำเป็น คุณผู้ฟังครับ ลองคิดดูครับ ถ้าคุณจ่ายตัวเองก่อนทุกเดือน แม้เงินจะไม่มากในตอนแรก แต่มันจะสะสมไปเรื่อยๆ และสร้างพลังทางการเงินมหาศาลในระยะยาว สาม แบ่งงบประมาณตามเป้าหมาย คุณผู้ฟังครับ งบประมาณไม่ได้หมายความว่าจำกัดตัวเอง แต่เป็นการวางกรอบเพื่อความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น ออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ใช้จ่ายจำเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงินสนุกหรือกิจกรรมพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้คุณผู้ฟังครับ คุณยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่ทุกบาทก็ทำงานไปสู่เป้าหมายของคุณ สี่ งบประมาณเท่ากับเครื่องมือสร้างนิสัยทางการเงิน คุณผู้ฟังครับ การทำงบประมาณไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือการฝึกวินัยและความรับผิดชอบต่อเงินของตัวเอง เมื่อคุณทำต่อเนื่องทุกเดือน คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งไหนควรลด สิ่งไหนควรเพิ่ม และการใช้เงินของคุณจะไม่สุ่มเสี่ยงอีกต่อไป นี่แหละครับ ความรู้สึกของการควบคุมการเงินที่ทำให้ชีวิตสงบและมั่นคง สรุปขั้นตอนที่ สาม คุณผู้ฟังครับ การทำงบประมาณรายเดือน และจ่ายตัวเองก่อน คือขั้นตอนสำคัญที่แยกคนรวยออกจากคนใช้เงินทั่วไป งบประมาณเท่ากับการกำหนดกฎให้เงิน จ่ายตัวเองก่อนเท่ากับสร้างนิสัยออมและลงทุน วางงบตามเป้าหมาย เท่ากับใช้เงินอย่างชาญฉลาดและมีความสุข ถ้าคุณผู้ฟังเริ่มทำวันนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า เงินของคุณไม่ใช่สิ่งที่ไหลไปแบบไร้ทิศทางอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือสร้างชีวิตที่คุณฝันไว้
ขั้นตอนที่ สี่ จ่ายหนี้ให้หมด โดยเฉพาะหนี้ดอกแพง คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่คุณตั้งเป้าหมายทางการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และวางงบประมาณรายเดือนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินจากหนี้ หลายคนมีรายได้ดี แต่กลับยังรู้สึกว่า เงินไม่พอใช้ หรือเงินหายไปเร็ว เหตุผลหลักก็คือหนี้ดอกแพงนั่นเองครับ เข้าใจว่าหนี้ไม่ได้ผิด แต่หนี้ดอกแพงทำให้คุณช้า คุณผู้ฟังครับ หนี้ไม่ได้ผิด การกู้ยืมสามารถช่วยให้ชีวิตเราไปต่อได้ เช่น บ้าน รถ หรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน แต่หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เช่น บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือเงินกู้ที่ดอกเบี้ยสูง จะเป็นพันธนาการที่รั้งคุณไว้ ลองคิดดูครับ ทุกเดือนคุณจ่ายดอกเบี้ยจำนวนหนึ่ง เงินก้อนนั้นคือเงินของอนาคต ที่คุณต้องใช้จ่ายก่อนลงทุนหรือเก็บออม นั่นหมายความว่าคุณเสียโอกาสให้เงินเติบโตทุกเดือน คุณผู้ฟังครับ การจ่ายหนี้ดอกแพง คือการปลดล็อกเงินของตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถใช้เงินไปทำสิ่งที่สร้างความมั่งคั่งแท้จริง จัดลำดับหนี้เท่ากับปลดล็อกเร็วที่สุด คุณผู้ฟังครับ เมื่อมีหนี้หลายก้อน อย่าเพิ่งสับสน ให้จัดลำดับก่อนหลัง ก้อนแรกที่ต้องจ่ายคือหนี้ดอกสูงที่สุด ก้อนต่อไปคือหนี้ดอกต่ำหรือสินเชื่อที่มีเงื่อนไขดีกว่า วิธีนี้ทำให้คุณเสียดอกเบี้ยน้อยที่สุด และปลดหนี้เร็วที่สุด คุณผู้ฟังครับ การปลดหนี้แต่ละก้อนจะสร้างแรงจูงใจให้คุณอยากทำต่อไปเรื่อยๆ การจ่ายหนี้เท่ากับการลงทุนในอนาคต คุณผู้ฟังครับ หลายคนมองว่าการจ่ายหนี้คือการเสียเงิน แต่ความจริงคือมันคือการลงทุนในอิสรภาพทางการเงิน เพราะเมื่อคุณไม่มีหนี้ดอกแพง คุณจะมีเงินเหลือมากขึ้น สามารถออม สามารถลงทุน และสร้างรายได้ต่อเนื่องได้เร็วกว่าเดิม ลองคิดดูครับ เงินที่เคยจ่ายดอกเดือนละพัน สามพัน ห้าพัน เมื่อหนี้หมดแล้ว เงินจำนวนนี้จะทำงานให้คุณแทน แทนที่จะไหลไปที่ธนาคารหรือคนอื่น คุณผู้ฟังครับ คุณสามารถใช้มันสร้างชีวิตที่คุณฝันไว้ได้ อย่าปล่อยให้หนี้สะสม เท่ากับกำจัดรอยรั่วก่อนมันใหญ่ขึ้น คุณผู้ฟังครับ หนี้ไม่ได้เกิดทันที แต่เกิดจากการสะสม ถ้าปล่อยไว้นาน มันจะเติบโตแบบทบต้น จนบางครั้งเราอาจไม่ทันรู้ตัว การเริ่มจ่ายหนี้ตั้งแต่วันนี้ แม้จะจ่ายเพียงเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณลดดอกเบี้ยสะสม และสร้างแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า เทคนิคการจ่ายหนี้ให้เร็ว คุณผู้ฟังครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่ทำให้หนี้ลดเร็วขึ้น Snowball Method เริ่มจากจ่ายหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อน คุณจะเห็นความสำเร็จเร็ว และสร้างแรงจูงใจ Avalanche Method เริ่มจากหนี้ดอกสูงที่สุดก่อน ช่วยประหยัดดอกเบี้ยรวมทั้งหมด คุณผู้ฟังครับ ทั้งสองวิธีได้ผล เลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเอง แล้วลงมือทำอย่างต่อเนื่อง หนี้หมด อิสรภาพทางการเงิน เริ่มต้นจริง ๆ คุณผู้ฟังครับ วันหนึ่งเมื่อคุณปลดหนี้ทั้งหมด คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเบาลง คุณไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดจ่ายบิล ไม่ต้องเครียดเรื่องดอกเบี้ย และสำคัญที่สุดคือ คุณมีเงินเหลือสำหรับออมและลงทุน นี่แหละครับ ความรู้สึกของการเป็นอิสระทางการเงินจริง ๆ ไม่ต้องโชว์ใคร แต่คุณผู้ฟังจะสัมผัสได้ทันทีว่า ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้ว สรุปขั้นตอนที่ สี่ คุณผู้ฟังครับ การจ่ายหนี้ให้หมด โดยเฉพาะหนี้ดอกแพง ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือการปลดพันธนาการชีวิต เป็นก้าวสำคัญที่สุดในการเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงิน เริ่มจากจัดลำดับหนี้ จ่ายอย่างต่อเนื่อง ใช้เทคนิคที่เหมาะกับตัวเอง และเฝ้าดูว่า เงินของคุณกลับมาทำงานให้คุณอย่างเต็มที่ คุณผู้ฟังครับจำไว้เลยครับหนี้หมด อิสระเริ่ม และทุกบาททุกสตางค์ที่เคยจ่ายดอกเบี้ย จะกลายเป็นพลังสร้างชีวิตคุณ ขั้นตอนที่ ห้า ปิดรอยรั่วทางการเงิน ป้องกันสิ่งที่พังชีวิตได้ในครั้งเดียว คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่คุณตั้งเป้าหมายทางการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางงบประมาณ และปลดหนี้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการป้องกันความเสี่ยงที่สามารถทำลายชีวิตทางการเงินของคุณได้ในครั้งเดียว หลายคนมองข้ามเรื่องนี้เพราะคิดว่า ฉันยังไม่เจอเรื่องฉุกเฉิน หรือประกันแพงเกินไป แต่คุณผู้ฟังครับ ความจริงคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ และถ้าเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวไว้ เงินเก็บที่เราสะสมมานาน อาจหายไปภายในไม่กี่วัน เข้าใจรอยรั่วทางการเงิน คุณผู้ฟังครับ รอยรั่วทางการเงินคืออะไร มันคือช่องทางที่ทำให้เงินของคุณไหลออกไปโดยไม่คาดคิด เช่น ค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน อุบัติเหตุรถยนต์ ความเสียหายต่อบ้านหรือทรัพย์สิน การสูญเสียรายได้จากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทุกครั้งที่เกิดเหตุเหล่านี้โดยไม่เตรียมตัว คุณผู้ฟังครับ เงินเก็บที่สะสมมาก็อาจหมดไปทันที ประกัน เท่ากับเครื่องมือปิดรอยรั่ว คุณผู้ฟังครับ วิธีที่ง่ายที่สุดในการปิดรอยรั่วคือ ประกัน ประกันชีวิตเพื่อให้ครอบครัวของคุณไม่เดือดร้อนหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ประกันสุขภาพเพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลฉุกเฉินทำลายเงินเก็บ ประกันบ้านและทรัพย์สิน ป้องกันความเสียหายจากอัคคีภัย น้ำท่วมหรือภัยธรรมชาติ ประกันรถยนต์ ป้องกันค่าเสียหายและความรับผิดชอบทางการเงิน คุณผู้ฟังครับ ประกันไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่ทำให้คุณไม่จน เพราะเหตุการณ์ไม่คาดคิด มันเหมือนการสร้างเกราะป้องกันเงินของคุณ จากสิ่งที่จะทำลายชีวิตทางการเงินในครั้งเดียว การสร้างเกราะป้องกันต้องเป็นระบบ คุณผู้ฟังครับ การซื้อประกันแบบสุ่มๆ หรือไม่ต่อเนื่อง เหมือนมีรอยน้ำเพียงเล็กน้อย แต่ไม่แก้ที่ราก มันอาจทำให้เงินของคุณรั่วออกไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณควรทำคือ ตรวจสอบว่าความเสี่ยงสำคัญของคุณมีอะไรบ้าง ทำประกันที่ครอบคลุมความเสี่ยงเหล่านั้น ทบทวนทุกปีว่าประกันยังเหมาะกับสถานการณ์ชีวิตคุณหรือไม่ เพราะชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงเสมอ คุณผู้ฟังครับ ถ้าไม่ปรับตัว รอยรั่วอาจกลับมาใหม่ และแรงกว่าครั้งแรก ปิดรอยรั่วเท่ากับความสงบทางใจ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่คุณจะได้รับจากการปิดรอยรั่วทางการเงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความสงบทางใจ คุณไม่ต้องกังวลว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน เงินเก็บจะหายหมดหรือไม่ เพราะคุณรู้ว่ามีระบบป้องกันอยู่แล้ว ความสงบนี้ทำให้คุณสามารถโฟกัสไปที่การสร้างรายได้ ออมเงิน และลงทุนได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องใช้เวลาและความคิดไปกับความกลัวอีกต่อไป สรุปขั้นตอนที่ ห้า คุณผู้ฟังครับ การปิดรอยรั่วทางการเงิน คือการป้องกันชีวิตทางการเงินจากเหตุการณ์ที่พังได้ในครั้งเดียว รู้ว่ารอยรั่วของคุณอยู่ตรงไหน ป้องกันด้วยประกันและแผนรองรับ ทบทวนและปรับระบบอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ฟังครับ นี่แหละครับหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะไม่มีอะไรทำลายความมั่งคั่งได้เร็วเท่ากับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เราไม่ได้เตรียมตัว เมื่อคุณปิดรอยรั่วแล้ว ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเก็บและลงทุน จะทำงานอย่างเต็มศักยภาพ และชีวิตคุณจะเดินต่อไปสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างมั่นคง
ขั้นตอนที่ หก วางแผนการลงทุนตามความเสี่ยงที่รับได้ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่คุณตั้งเป้าหมายทางการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางงบประมาณ และปิดรอยรั่วทางการเงินเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำให้เงินทำงานแทนคุณ และนั่นคือการลงทุนอย่างชาญฉลาด หลายคนมองว่าการลงทุนเป็นเรื่องซับซ้อนหรือเสี่ยงเกินไป แต่คุณผู้ฟังครับ ความจริงคือการลงทุนไม่ได้ยากเกินกว่าที่คุณจะเริ่มต้น ถ้าคุณรู้ตัวเองและเข้าใจระดับความเสี่ยงที่รับได้ เข้าใจความเสี่ยงและเป้าหมายของตัวเอง คุณผู้ฟังครับ ก่อนลงทุนทุกครั้ง คุณต้องถามตัวเองว่า เป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไร คุณพร้อมรับความเสี่ยงแค่ไหน คุณอยากได้ผลตอบแทนเร็วหรือเน้นระยะยาว นี่คือจุดเริ่มต้นของการวางแผนลงทุน เพราะถ้าเราไม่เข้าใจตัวเอง โอกาสที่เราจะเจ็บตัวหรือท้อถอยก็สูงมาก คุณผู้ฟังครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายของคุณคือเกษียณ ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณอาจรับความเสี่ยงมากขึ้นเพื่อผลตอบแทนสูง แต่ถ้าเป้าหมายคือใช้เงินใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า คุณควรเลือกการลงทุนที่ปลอดภัยมากขึ้น เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน หรือเงินฝากประจำ กระจายการลงทุนเท่ากับลดความเสี่ยง คุณผู้ฟังครับ การลงทุนไม่ใช่ใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าใบเดียว คุณควรกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง ตัวอย่างเช่น หุ้นบางส่วน กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์บางส่วน เงินฝาก หรือทองคำบางส่วน เมื่อคุณกระจายความเสี่ยง ถ้าตลาดหุ้นผันผวน รายได้จากสินทรัพย์อื่นยังช่วยให้คุณไม่เสียหายหนัก นี่คือวิธีทำให้เงินของคุณเติบโตอย่างมั่นคงและปลอดภัย เริ่มจากสิ่งที่เข้าใจเท่ากับลดความเสี่ยงแบบธรรมชาติ คุณผู้ฟังครับ อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เพราะนั่นคือการเสี่ยงเกินจำเป็น เริ่มจากสิ่งที่คุณเข้าใจ และเมื่อมีความรู้และประสบการณ์ ค่อยขยายไปยังสินทรัพย์ หรือวิธีการลงทุนใหม่ๆ คุณผู้ฟังครับ นี่คือวิธีป้องกันความเสี่ยงแบบธรรมชาติ และยังช่วยสร้างความมั่นใจในการลงทุนแต่ละก้าว
ลงทุนต่อเนื่องเท่ากับเวลาทำงานให้คุณ คุณผู้ฟังครับ การลงทุนที่ดีที่สุด ไม่ใช่การลงทุนครั้งใหญ่แล้วหยุด แต่คือการลงทุนต่อเนื่อง ทุกเดือนอาจลงทุนเป็นจำนวนเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง ห้าถึงสิบ ปี ผลตอบแทนจะสะสมอย่างมหาศาลจากดอกเบี้ยทบต้น นี่คือพลังของเวลาในการลงทุน คุณผู้ฟังครับ ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งมีโอกาสให้เงินเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมั่งคั่งยาวนาน ติดตามและปรับแผนการลงทุน คุณผู้ฟังครับ การลงทุนไม่ใช่ตั้งค่าแล้วลืม คุณต้องติดตามและปรับแผนตามสภาพตลาดและเป้าหมายชีวิต ถ้าคุณเปลี่ยนเป้าหมายหรือมีเหตุฉุกเฉิน ถ้าตลาดเปลี่ยนแปลงอย่างมาก คุณต้องปรับการลงทุนให้เหมาะสม เพื่อให้เงินทำงานให้คุณได้เต็มประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณวางไว้ สรุปขั้นตอนที่ หก คุณผู้ฟังครับ การวางแผนการลงทุนตามความเสี่ยงที่รับได้ คือการทำให้เงินทำงานแทนเราอย่างชาญฉลาด เข้าใจตัวเองและความเสี่ยง กระจายการลงทุน เริ่มจากสิ่งที่เข้าใจ ลงทุนต่อเนื่อง และติดตามปรับแผนอย่างสม่ำเสมอ คุณผู้ฟังครับ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงิน เพราะเมื่อเงินทำงานแทนคุณ ชีวิตคุณก็จะเริ่มเดินไปตามแผน ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับโชคหรือความบังเอิญ
ขั้นตอนที่ เจ็ด สร้างรายได้หลายทาง ไม่ผูกชีวิตไว้กับแค่แหล่งเดียว คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่คุณตั้งเป้าหมายทางการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางงบประมาณ ปลดหนี้ ปิดรอยรั่วทางการเงิน และลงทุนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือ การสร้างรายได้หลายทาง หลายคนพลาดตรงจุดนี้ครับ พวกเขาอาจมีงานประจำที่มั่นคง แต่เมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่น ตกงานหรือธุรกิจหยุดชะงัก รายได้เพียงช่องทางเดียวก็ทำให้ชีวิตการเงินพังได้ทันที คุณผู้ฟังครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม คนรวยจริง ไม่ผูกชีวิตไว้กับแค่แหล่งเดียว รายได้หลายทางเท่ากับความมั่นคงทางการเงิน คุณผู้ฟังครับ การมีรายได้หลายทางเหมือนกับการสร้างร่มเงาคุ้มครองชีวิตทางการเงิน รายได้จากงานประจำ รายได้จากธุรกิจส่วนตัว รายได้จากการลงทุน เช่น เงินปันผล ดอกเบี้ย กองทุน รายได้แบบ passive income เช่น ค่าเช่า หรือขายคอนเทนต์ออนไลน์ คุณผู้ฟังครับ ถ้าช่องทางใดหยุดชะงัก คุณยังมีรายได้จากช่องทางอื่นรองรับ ทำให้ชีวิตทางการเงินไม่สะดุด
เริ่มจากสิ่งที่ทำได้และถนัด คุณผู้ฟังครับ หลายคนคิดว่าการสร้างรายได้หลายทาง ต้องลงทุนเยอะหรือทำธุรกิจใหญ่ แต่ความจริงคุณสามารถเริ่มจากสิ่งที่ทำได้และถนัด ตัวอย่างเช่น ทำคอร์สออนไลน์ หรือให้ความรู้ด้านที่คุณเชี่ยวชาญ ลงทุนเล็กๆ ในกองทุนรวมหรือหุ้น สร้างรายได้จากงานอดิเรก เช่น งานศิลปะ งานเขียน หรือขายสินค้าออนไลน์ คุณผู้ฟังครับ สิ่งสำคัญคือ เริ่ม ต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ แม้รายได้เริ่มต้นจะเล็ก แต่ถ้าสะสมและขยายต่อไป มันจะกลายเป็นพลังที่มั่นคงและยั่งยืน การสร้าง passive income เท่ากับทำเงินในขณะที่คุณนอนหลับ คุณผู้ฟังครับ นี่คือสิ่งที่คนรวยทำ พวกเขาไม่ได้แลกเงินด้วยเวลาเพียงอย่างเดียว แต่สร้างรายได้ที่ทำงานแทนตัวเอง ตัวอย่างเช่น ค่าเช่าบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ ดอกเบี้ยจากเงินฝากหรือพันธบัตร เงินปันผลจากหุ้นหรือกองทุน คุณผู้ฟังครับ เมื่อคุณมี passive income คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุกวัน และมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งสำคัญอื่น ๆ ในชีวิต ความหลากหลายเท่ากับลดความเสี่ยงทางการเงิน คุณผู้ฟังครับ การพึ่งพารายได้เพียงช่องทางเดียว เหมือนการเดินบนสะพานที่บางและเสี่ยง แต่การมีรายได้หลายทาง เหมือนการสร้างสะพานที่แข็งแรง มีหลายเส้นทางรองรับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรวยไม่กลัววิกฤตทางเศรษฐกิจ เพราะพวกเขามีหลายแหล่งรายได้รองรับ สรุปขั้นตอนที่ เจ็ด คุณผู้ฟังครับ การสร้างรายได้หลายทางคือกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงิน เริ่มจากสิ่งที่ทำได้และถนัด สร้างรายได้ที่ต่อเนื่องและ passive income กระจายช่องทางเพื่อความมั่นคงและลดความเสี่ยง คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณทำตาม เจ็ด ขั้นตอนนี้ ตั้งแต่ตั้งเป้าหมาย จัดการรายรับรายจ่าย วางงบประมาณปลดหนี้ ปิดรอยรั่วทางการเงิน และลงทุนสร้างรายได้หลายทาง คุณจะมีชีวิตทางการเงินที่มั่นคง อิสระและไม่ต้องพึ่งโชค คุณผู้ฟังครับ นี่คือ เจ็ด ขั้นตอนสู่อิสรภาพทางการเงินแบบครบวงจร ไม่ต้องโชว์ใคร แต่ผลลัพธ์จะทำให้ทุกคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเอง คุณผู้ฟังครับจำไว้เลยครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริงเกิดจากวินัย ความรู้และการวางแผนอย่างชาญฉลาด
และทุกขั้นตอนนี้ คุณทำได้ทีละก้าว สะสมไปเรื่อยๆ ชีวิตทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างที่คุณฝันไว้ครับ
คุณผู้ฟังครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ทุกขั้นตอนนี้ไม่ต้องโชว์ใคร แต่ผลลัพธ์จะทำให้ทุกคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเอง ถ้าคุณผู้ฟังเริ่มทำทีละขั้นตอน เพียงเดือนแรกคุณจะเริ่มเห็นความแตกต่าง และถ้าทำต่อเนื่อง อิสรภาพทางการเงินที่คุณฝันไว้จะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ อย่าพลาดตอนต่อไป เพราะผมจะมาแชร์เคล็ดลับและแรงบันดาลใจ ที่ทำให้การสร้างความมั่งคั่งไม่ยากอย่างที่คิด และคุณผู้ฟังสามารถเริ่มทำได้ทันที กดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังไม่พลาด ทุกเทคนิคที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณ คุณผู้ฟังครับ มาร่วมเดินทางสู่ความมั่งคั่งไปด้วยกันครับ